ครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการปรับใช้งานนะครับ ของชุด8x8นะครับในราคา 165,000 บาทนะครับ ว่าต่อใช้งานยังไงไปดูกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีคุณลูกค้านะครับสนใจนะครับชุด8x8นะครับสั่งซื้อเข้ามานะครับผ่านเว็บ Hippo Audio เอาท์เล็ท นะครับซึ่งในชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับตู้เสียงกลางขนาด 12 นิ้วนะครับเป็นของแบรนด์แท้งนะครับแล้วก็ตู้ sub เป็นของ BOWY นะครับเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับและก็มิกเซอร์นะครับมีของ ALTO Live เป็นรุ่นนะครับ1202นะครับปลั๊กติด rack นะครับเป็นของยี่ห้อ PROPLUS นะครับไมค์ลอยนะครับเป็นของ MICROTECH นะครับเป็นรุ่น MT 999D นะครับขอบอกเลยว่าเสียงดีแน่นอนนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับก็เป็นของ myNPE D-8002 นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีสายสัญญาณนะครับทั้งหมดนะครับ12 เส้นนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูกันนะครับก็คือจะเริ่มต่อจากมิกเซอร์ ALTO นะครับ1202 ก็เป็นสาย XLR แบบ balance หัวท้ายนะครับเราเอาฝั่งตัวเมียนะครับ มาเสียบที่ช่อง Output ของมิกเซอร์ฝั่ง L นะครับ แล้วก็ฝั่ง R นะครับของมิกเซอร์ตรง Output แล้วก็ปลายสายอีกเส้นนะครับ เราก็มาเสียบ Input นะครับของ Cross Marani นะครับ ฝั่ง Input Channel A นะครับ และก็ Channel B นะครับ นี่ก็คือสายจากมิกเซอร์ มาเข้า Input ของ Cross Marani เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็นำสายอีก 2 เส้นมาต่อที่ช่อง Output ของ Cross Marani ซึ่งเราได้ทำการกำหนดไว้แล้วนะครับว่าช่องไหนเป็นเสียงอะไร Output ช่องที่ 1 กับช่องที่2นะครับจะเป็นเสียงเบสนะครับ3กับ4กับเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ คราวนี้ผมจะต่อย่าน low ก่อนเลยย่านเสียงเบส channel ที่1นะครับ Output Channel ที่2นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำ Output Channel ที่1ของ Cross Marani นะครับ มาเสียบที่ Channel ที่1ของแอมแท่นที่3แล้วก็อีก1เส้นนะครับมาเสียบที่ Channel ที่2ฝั่ง Input ของแท่นที่3นะครับ จาก Marani มาต่อที่ Input ของแอมแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำสายสัญญาณอีก2เส้นนะครับเป็น XLR แบบ balance เหมือนกันมาทำการลิงก์สัญญาณจากแอมแท่นที่3ไปแท่นที่4นะครับก็คือเอา Channel ที่1นะครับแล้วก็มาลิงก์ Input Channel ที่1แท่นที่4นะครับ แล้วก็อีก1เส้นนะครับลิงก์ช่องที่2ของแท่นที่3มาเสียบที่ Input ของ Channel ที่2แท่นที่4นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการต่อย่านเสียง low ต่อมานะครับ เราก็มาดูการต่อเสียงกลางนะครับก็คือเสียงกลางจะเป็นช่อง3กับช่อง4ของ Cross Marani นะครับเราก็เสียบช่องที่3นะครับแล้วก็ช่องที่4ก็จะได้ปลายสายออกมา2เส้นนะครับ channel ที่3นะครับของ Cross Marani นะครับมาเข้าแท่นที่1 channel ที่1นะครับ Input แล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับ มาเสียบเข้าที่ channel ที่2 input ของแท่นที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็นำสายสัญญาณอีก 2 เส้นมาทำการลิงก์นะครับจาก channel ที่1ลิงก์ channel ที่1นะครับมาใส่ input channel ที่ 2 ของแท่นที่2นะครับ channel ที่1นะครับของแท่นที่ 2 และก็ลิงก์จาก channel ที่ 2 ของแท่นที่ 1 มา input channel ที่ 2 ของแท่นที่ 2 นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลิงก์สัญญาณนะครับ 2แท่นบนก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ2แท่นล่างก็จะเป็นเสียงเบสนะครับ ก็เป็นอันว่าต่อสายสัญญาณเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สายไฟนะครับ ก็เช็คดูตรวจสอบนะครับว่าเสียบครบหรือเปล่านะครับ เสียบครบหรือยังครับก็ตรวจสอบดูนะครับ ตรงนี้แล้วก็ยังเหลือสายอีก2เส้นนะครับ ซึ่งสายอีก2เส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย ไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนไร้สายนะครับของไมค์ลอยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาเสียบนะครับ ฝั่งตัวเมียนะครับ มาเสียบที่ช่อง output นะครับ แยกอิสระของไมค์ลอยนะครับ Channel A แล้วก็ B นะครับ แล้วก็ปลายสาย อีกเส้นนะครับฝั่งนี้นะครับ เราก็นำกลับขึ้นมาเสียบที่มิกเซอร์นะครับ Channel ที่ 1 แล้วก็ Channel ที่ 2 นะครับ ด้านบนนะครับ ครับซึ่งชุด 8x8 ชุดนี้นะครับ ก็จะมีสายลำโพงนะครับ สาย 20 เมตรนะครับ ทั้งหมดก็ 8 เส้นนะครับ 1 เมตรก็ 8 เส้นเหมือนกัน เราก็จะทำการ mark สีไว้นะครับ ว่าเส้นไหนไปเสียงไหนนะครับ ก็คือจะมีสีส้มนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สายลิงก์ก็จะมีสีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะดูกันนะครับว่าเราจะ mark สียังไงนะครับ ก็คือสีส้มนะครับ ผมก็จะกำหนดเป็นย่านเสียง low นะครับ เสียงเบสนะครับ แอมนะครับสองแท่นล่างนะครับ ย่านเบสนะครับ ก็คือ channel ที่1นะครับจะเป็นตู้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาตู้ลำโพงนะครับ จะเป็นฝั่งนี้นะครับ channel ที่2ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะครับ คราวนี้นะครับก็จะต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อ channel ที่1นะครับ ของแท่นล่างสุดก็ได้นะครับ เราก็มาต่อที่หลังลำโพงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ แล้วก็สายลิงก์นะครับ ซึ่งสายลิงก์เสียงเบสนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ในการลิงก์ครับ แล้วก็ทำการลิงก์เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็นำสายอีกหนึ่งเส้นนะครับ มาดูนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ เราก็นำมาเสียบที่ แท่นที่3นะครับ channel ที่1นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ไปย่านเสียงเบสนะครับ นะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับ สองช่องด้านหลังนะครับ เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า2 port ตรงนี้นะครับ มันทำการลิงก์กันข้างในไว้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนะครับ จะเป็น channel ที่2นะครับ ของแท่น3กับแท่น4นะครับเราก็เสียบ ผมจะเสียบแท่นที่3ก่อนเลยนะครับ channel ที่2นะครับ นะครับแล้วก็ทำการลิงก์สัญญาณนะครับ คือเราเล่น 4 โอห์มนะครับของแอมในแต่ละแท่นนะครับ ก็คือ channel ละ2ใบนะครับ นะครับก็เหลือสายลำโพงเสียงเบสอีก1เส้นนะครับก็คือ จะเป็น channel ที่2ของแท่นที่4นะครับ ก็คือย่าน low นะครับก็จะเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับ เราก็แบ่งเป็นระบบสเตอริโอนะครับซ้ายขวานะครับ ก็ทำการเสียบที่หลังตู้ลำโพงนะครับที่เหลือนะครับ อีก1คู่นะครับแล้วก็ทำการลิงก์สายสัญญาณนะครับ ซึ่งสายลิงก์ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการ ต่อย่านเสียงเบสนะครับเสียง low คราวนี้ไปดูเสียงกลางกันนะครับครับหลังจากที่เราต่อย่านเสียง low เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาต่อย่านเสียงกลางกันนะครับเสียงกลางผมก็กำหนดนะครับคราวนี้มาต่อที่หลังแอมนะครับก็คือผมจะต่อที่แอมแท่นที่1ก่อนนะครับแท่นที่1ก็คือ channel ที่1นะครับจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็มาต่อที่หลังตู้ลำโพงกันเลยนะครับ ปั๊บผมจะเสียบตัวบนสุดก่อนเลยนะครับช่องไหนก็ได้นะครับตัวด้านหลังตู้ลำโพงคราวนี้นะครับสายลิงก์ลำโพงนะครับ ผมจะใช้เป็นสายสีแดงนะครับในการลิงก์นะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ไปต่อสายมาอีกนะครับ ที่หลัง power amp นะครับ ก็คือมาต่อที่แท่นที่2นะครับ channel ที่1นะครับ นะครับแล้วก็นำสายนะครับมาต่อที่หลังตู้ลำโพงนะครับฝั่งซ้ายมือ แท่นล่างสุดนะครับแล้วก็ทำการใช้สายลิงก์นะครับลิงก์ ขึ้นมา ครับตรงนี้ ต่อจากนี้เราก็นำสายนะครับมาต่อนะครับ ที่ channel ที่2นะครับของแท่นที่1นะครับก็จะเป็นฝั่งขวามือนะครับเราก็ทำการ ต่อไปยังลำโพงเสียงกลางนะครับ ต่อไปที่2นะครับ แล้วก็ทำการลิงก์นะครับ ก็เหลือสายอีก1เส้นนะครับเราก็มาเสียบที่แท่นที่2นะครับ channel ที่2นะครับ ก็นำสายนะครับ มาเสียบตู้ที่เหลือนะครับ แล้วก็ทำการลิงก์สายสัญญาณนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสายลำโพงนะครับของชุดจากชุด rack นะครับ power amp นะครับมาที่ตู้ลำโพงนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็ไปดูวิธีการปรับการใช้งานเบื้องต้นกันครับผมการเปิดสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีการหน่วงของรีเลย์นะครับ สับรีเลย์ขึ้นมาแต่ละช่องนะครับทั้งหมด8ช่องนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เราก็มาเช็คนะครับระบบไฟทุกตัวว่าเข้าหรือยังนะครับ อย่างเช่นนะครับ Driver Rack Power Amp นะครับเปิด test ลองดูนะครับ Driver rack นะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ ดูนะครับว่าไฟเข้าระบบหรือยังครับ โอเคนะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟแสดงสถานะ power on นะครับ หน้าจอเอฟเฟกก็ขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับผมจะใช้ โทรศัพท์มือถือนะครับ ในการป้อนสัญญาณ Input นะครับ เพื่อเปิดเพลงนะครับในการทดสอบเช็คสัญญาณเสียงนะครับ ผมก็จะทำการเสียบสายสัญญาณนะครับ ซึ่งเป็นแจ็ค phone นะครับ ก็ที่ช่อง 11 12 นะครับ ซึ่งเป็นช่องสเตอริโอนะครับ ตรงนี้ คราวนี้นะครับก็ทำการ เปิดเพลงนะครับ แล้วก็มาเช็คสัญญาณนะครับที่ช่อง 11 12 ว่ามาหรือยังแล้วก็เอาสไลด์ main out ขึ้นก่อนนะครับ ไว้ที่ประมาณเลข0นะครับ0 dB นะครับ ก็ master ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการเช็คดูสัญญาณเลเวลนะครับ ว่าสัญญาณเลเวลมา gain ต่ำไปมากไหมนะครับ หรือสูงไปมากไปนะครับ ก็ต้องอยู่ในช่วงพอดีนะครับ อยู่ช่วงประมาณ0 dB นะครับ แล้วก็ถ้ามันเบานะครับ แล้วก็เพิ่มที่โทรศัพท์มือถือหรือเอาขึ้นสุดแล้วนะครับ ยังเบาอยู่เราเพิ่ม gain นะครับขึ้นมานะครับ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ อยู่ประมาณ-3หรือ+3นิดนึงนะครับ อยู่ประมาณ0 dB นะครับ นะครับ เมื่อทำการโอเคแล้วนะครับ เมื่อทำการเปิดเสียงมาแล้วคราวนี้เราก็มาทำการ เช็คระบบด้านล่างนะครับว่า power amp นะครับก็คือ channel ที่ 1 ทั้ง 2 แท่นนะครับ จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ channel ที่2นะครับ2แท่นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งเป็นเสียงกลางนะครับ คราวนี้เราก็ทำการเปิด volume ลองดู โอเคนะครับ channel ที่1นะครับ ฝั่งซ้ายมือดังแล้วนะครับ channel ที่2แท่นที่2นะครับ channel ที่1นะครับ โอเคนะครับ ก็คือ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เรามาดูฝั่ง channel ที่2ขวามือนะครับ2แท่นนะครับ ว่าจะเป็นเสียงกลางหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับแท่นที่2นะครับ channel ที่2เพื่อในความชัวร์นะครับ ในการทดสอบนะครับ ว่าตู้ดังทุกใบนะครับ เราก็เปิดไว้ทีละ channel นะครับ เราก็ ไปฟังดูนะครับ ว่าดังทั้ง2ใบหรือเปล่านะครับ เพราะเราเล่นที่4โอห์มนะครับ ในแต่ละ channel นะครับ เล่นที่4โอห์มแล้วก็เปิดทีละ channel แล้วก็ไปเช็คตู้ลำโพงดูว่าดังหมดหรือเปล่านะครับโอเค ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มาดูแท่นที่3กับแท่นที่4นะครับ แท่นที่3กับแท่นที่4ก็จะเป็นย่านเสียงเบสนะครับ เสียง low นะครับ แล้วก็ทดสอบเลย channel ที่1ต้องเป็นย่านเบสฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ แท่นที่4ก็ channel 1ก็เป็นเสียงเบสฝั่งซ้ายมือถูกต้อง คราวนี้มาดู channel ที่2แท่นที่3มันต้องเป็นขวามือนะครับ โอเค ถูกต้องครับผม แท่นที่4 channel ที่2ฝั่งขวามือถูกต้องนะครับผม โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาตั้ง master นะครับของ power amp แต่ละแท่นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ว่าจะอยู่ควรอยู่ใน เกณฑ์ที่เท่าไหร่นะครับ master นะครับผมจะ ตอนนี้นะครับทางร้านก็กำหนดนะครับ ก็คือเสียงกลางนะครับ จะอยู่ประมาณ บ่าย 3นะครับ ตรงเลข6นะครับ ทั้ง2แท่นนะครับ1กับ2นะครับ ส่วนเสียงเบสนะครับ ก็คือเสียงเบสก็เพิ่มไว้สุดเลยนะครับ เพิ่มสุดนะครับ ปล่อย gain สุดเลยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาฟังดูนะครับว่า เสียงตัวไหนนะครับ ยังไม่ balance กันเราก็ค่อยมาชดเชยกันนะครับ ว่าเสียงกลางมาน้อยเสียงเบสมาน้อยนะครับ เราก็ค่อยมาชดเชยกันนะครับ ในภายหลังนะครับ ก็ทดสอบกันนะครับ นะครับ ก็ ถูกต้องแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาดูวิธีการปรับใช้งาน mix เบื้องต้นมาดูนะครับ ว่าปรับยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้ผมจะ ใช้ channel ที่ 11 12 นะครับ ในการเปิดเพลงใช้งานนะครับ ปุ่ม volume สีแดงด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับ เพื่อเพิ่มลดสัญญาณเสียงนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น volume สีฟ้านะครับ ก็จะเป็นย่าน EQ นะครับของความถี่ต่างๆนะครับย่านเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสนะครับสองปุ่มนี้นะครับสีเขียวนะครับก็จะเป็น aux monitor นะครับแล้วก็ DFX ก็คือเป็นช่องปล่อยเอฟเฟกในแต่ละช่องนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ปุ่ม volume สีขาวตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม balance pan ซ้ายขวานะครับ ก็สามารถเลือกฟังด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับ ส่วนปุ่มถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนคำว่า mute นะครับ mute สีแดงก็คือปุ่มล็อกการใช้งานนะครับของช่องนั้นๆนะครับ ก็คือกดลงไปแล้วปุ๊บมันจะ mute เสียงนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ไม่มีเสียงออกไปยัง main out นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีด้านล่างสุดก็จะเป็น master slide นะครับ เพิ่มลดสัญญาณของเสียงนะครับ ของเสียงเพลงนะครับ ก็จะมีปุ่มสัญญาณสัญญาณนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ ก็จะมี EQ นะครับ ให้มาทั้งหมดนะครับ 9 band นะครับ ก็สามารถเลือกการใช้งานได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ตรงนี้ EQ นะครับ สามารถคัดเป็น PA ได้มอนิเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้ช่องไมค์มาทั้งหมดนะครับ 12 ช่องนะครับ จะแบ่งเป็นช่องไมค์เลยนะครับ 4 ช่อง แล้วก็ช่องสเตอริโออีกทั้งหมด 4 ช่องนะครับก็สามารถเสียบไมค์เสียบ line in อะไรได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์มาให้ด้วยทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ตรงนี้คอมเพรสเซอร์ใช้ตัด เสียงนะครับ กดเสียงนะครับที่แรงเกินไปให้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมาพอร์ตด้านบน USB ตรงนี้นะครับไว้สำหรับชาร์จแบตมือถือนะครับ ไม่ได้ใช้สำหรับ เปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือใช้สำหรับเสียบชาร์จมือถือมันจะปล่อยไฟ 5 โวลต์มานะครับครับ ถ้าหากการต่อใช้งานนะครับของชุด8x8นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับกับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ผ่านเพจได้เลยนะครับ หรือผ่านเว็บ Hippo Audio Outlet นะครับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Hippo Audio Outlet นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ